คุณเป็นใครเหรอ ที่นี่คือเมืองเลนินใช่ไหม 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 อะไรก็ ถามว่าที่นี่เมืองเลนินไหม ฮะ เขี้ยบ้างไอ้ตาหู นอกก็พลื้อแกตายอ้อ กูถามว่าที่นี่คือเมืองเลนินไหม ฮะ เมืองเลนินเหรอ รู้มาใจอะ แม่มึงยัด มาได้ไหม โคนมันอยู่ติดดิน ยัดแม่มึงไปควันอยู่ประเบิ้ลปรือขาด กูได้โรกันแล้ว ที่นี่คือเมืองเลนินใช่ไหม
ใช่แล้วน้องเออ ใช่แล้ว ก็บอกน้องแก้วจะให้ประจักษ์ ก็บอกงามปักนี่งามปัก เลนิน เลนิน น้องสาวงามตา แม่กานดามาไตรโฉมจิน ที่มาเมืองเลนิน โอ้ ที่มาเมืองเลนิน บอกโฉมจิน บอกว่ามาไตรโฉมจิน น้องอย่ามาไตรละน้อง
วะ กูถ้ารู้ว่าหนุกนี่กูมานานแล้ว บ้านเราก็เก็บปากตูโนรา อันนี้บวชมาเปล่าๆ นี่ ไอ้ตัวนี้ต้องเชื่อโนราเด็ดขาด มึงรู้จักเหรอ พ่อเราก็โนรา รำหรอยตายพ่อเรา เวลาดูคนไม่เคยมารับไปรำไหน แกลักรำคนเดียวตายในเครื่องเลย ตายในเครื่องโนรา ตายในเครื่องสี โอ้ แต่มึงกูก็โมโนรา มึงนี่ เออ กูโนรา แล้วปันเพื่อนเลิกนะ ก็ไปแต่งเข้วันก่อน ทีนี้พอไปแต่งเข้ก็เข้าโรงครูเลยบนแก้ว ก็แต่งเข้เสร็จแล้ว ส่วนกวนท้องเสีย ซอยกินต้มหนังวัวก็ไป พอท้องเสียแต่งชุดโนราเรียบร้อยกู ไม่ทันผลัดออกขี้รั่วมึงแหละ สาดเข้าส้วมไปนั่งอยู่แค่ 2 ชั่วโมง ออกมาถึงโนราครับหมดแล้ว แต่มึงกูจะเดินอยู่ตั้งเครื่องเดิน กูกันที่ไอ้เจ้าหันไปตรงกันน่าเกลียด กูตัดสินใจลักรถถีบก็ออก ทีนี้กูไม่ใช่ขึ้นอานได้แล้วอะ ทำพรือ ขึ้นอานไม่ได้ ทีนี้กูขี่ยานข้างไป โอ้ ยานข้าง โอ้ ขี่ยานข้าง ทีนี้ทำพรือกูรถถีบ ถีบไม่ใช่รถเป็น จับจับเบรก จับจับเบรก เด็กๆ แลกโนราลงควน โปรดแลกเถิดเด็กทั้งมวล โนราลงควน เด็กๆ แลก กลอง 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 บึ้ม จอยลงคลอง โนรา โอ้ ตั้งเครื่อง โอ้ แล้วเด็กแลเต็มหมด แล้วแลไร แล้วใครมานอนเด่นนะ โนราขี่รถถีบตั้งเครื่อง ทีนี้พอลงคลองกูทำพรือทีนั้น น้ำพาเพอ พอน้ำพาเพอกูแค่ลองน้ำ กูว่าไปทางนี้ว่าเผื่อใครดักกัดได้ลัก เห็นไหม ขนาดอาขลาอยู่ยังจะลักกัดก็เลย ตัดสินใจกูทีนั้น ไปถึงไม่รู้ใครดักกัดไปจริง กูว่ายน้ำเข้าไปเอากัด เหยียดผมน้ำแทง ถึงให้มึงรู้เถอะกันว่าลูกปัดโนรานี่ จอยรึงรังแก่ตายโหง พอแทงเขากัดปลดยากว่าปู จริงโนราติดกัดตั้งเครื่องปลดยากว่าปู โอ้ พอดีเจ้าของกัดมา พายเรือลอยลำมาตามชายคลอง ทิวทัศน์น่ามองเสียจริงกระไรนา อะไรหรอ อะไรติดขัด มองเห็นนัดใกล้มโนรา แลตาราตาแลตา ลอดเถิดมโนราจริงแงะ จริงจริงแงะ